อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ผลแห่งกรรมของสำนักหลอมวิญญาณหนึ่ง ตอนนี้มีบัณฑิตจำนวนมากจากหมู่บ้าน เมืองและหัวเมืองใหญ่ทั่วแคว้นเจ้าที่กำลังมุ่งหน้ามาเมืองหลวงเพื่อสอบราชการ มีทั้งที่ตัวคนเดียวเหมือนหวังหลินหรือเป็นกลุ่ม สามถึงห้า คนมุ่งหน้ามาหัวเมืองใหญ่ทั้ง สี่สิบเก้า เขต ซึ่งหลังจากผ่านการสอบครั้งนี้จะสามารถไปที่เมืองซูเพื่อสอบรอบสองได้ เมืองซูกลายเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงก็เพราะคนผู้หนึ่งนามว่าซูเต้า ซึ่งเป็นหัวหน้าบัณฑิตของแคว้นเจ้า ด้วยตำแหน่งของเขาทำให้เมืองซูกลายเป็นเมืองหลวงของเหล่าบัณฑิตแห่งแคว้นเจ้า คนที่โดดเด่นที่สุดของการสอบในเมืองซูจะกลายเป็นคนที่ถูกเลือก คนที่ถูกเลือกทั้งหมดจะไปที่เมืองหลวงของแคว้นเจ้า ที่ซึ่งพวกเขาจะท่องทะยานไปไกลหรือจากไปอย่างเงียบๆ หวังหลินเดินไปตามถนนนำพาความคาดหวังจากครอบครัวและความต้องการของตัวเองในอนาคตไปด้วย เบื้องหลังคือชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อผ้าชุดใหม่ เขาสวมกระเป๋าไม้ไผ่อยู่บนหลังพึมพำเสียงเพลงดังออกไปไกลดูผ่อนคลายยิ่งนัก ท้องฟ้าสีหม่นแต่ไม่มีฝนตก อย่างไรก็ตามร่องรอยเปียกชื้นบนถนนได้ส่งกลิ่นอายเย็นๆออกมา ดินทรายและน้ำฝนผสมเข้าด้วยกันกลายเป็นเส้นทางอันเปรอะเปื้อน เดิมทีการเดินไปถึงเมืองคงใช้เวลาครึ่งวัน แต่หวังหลินและชายวัยกลางคนยังไม่เห็นเมืองจนกระทั่งพลบค่ำ ท้องฟ้ายามตะวันตกดินเปล่งแสงสีส้มทะลุก้อนเมฆและสาดส่องไปบนเมือง ยามนี้เพียงแค่ชำเลืองสายตาดูถนนเส้นนี้กำลังถึงปลายทาง ในที่สุดก็ถึง หวังหลินปล่อยลมหายใจเฮือกใหญ่และปาดเหงื่อบนหน้าผาก ระหว่างทางเขาเจออะไรหลายอย่างพอคิดย้อนไปจึงพบว่ามันค่อนข้างประหลาด ต้าฝูเมืองอยู่ข้างหน้า เราจะไปอาศัยอยู่ที่นั่นสักพัก หวังหลินยิ้มและมองผู้ช่วยด้านหลัง ข้าไม่ชอบชื่อนั้น ชายวัยกลางคนส่ายศีรษะด้วยสีหน้าขมขื่น ข้าคิดว่ามันดีแล้วนั่นเป็นชื่อที่ดี หวังหลินหัวเราะและนำต้าฝูไปที่ประตูเมือง หลังจากนำป้ายสิทธิ์ที่ได้จากหมู่บ้านมาพวกทหารตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยจึงปล่อยให้เข้าไปข้างใน แม้ว่าจะพลบค่ำแต่เมืองยังคงมีชีวิตชีวา บนถนนมีอยู่หลายคนพวกเขาคือบัณฑิตที่เข้ามาสอบ หวังหลินมาถึงสายไปเล็กน้อยดังนั้นเขาและต้าฝูจึงหาห้องพักไม่ได้แม้จะไปตรวจสอบที่โรงเตี๊ยมถึงห้าที่ พอเห็นท้องฟ้ามืดขึ้นเรื่อยๆหวังหลินจึงกระวนกระวายโชคดีที่โรงเตี๊ยมแห่งสุดท้ายมีห้องว่างหนึ่งห้อง แม้จะราคาสูงอยู่เล็กน้อย แต่ท้องฟ้าเริ่มมีเสียงฟ้าลั่นไปทั่วสายฝนที่หยุดก่อนหน้านี้เริ่มเผยทีท่าว่าจะตกอีกครั้ง หวังหลินกัดฟันและให้ต้าฝูนำเงินออกมา ต้าฝูนำเงินออกมาถือไว้ด้วยหัวใจที่เจ็บปวดและไม่ยอมยื่นให้หวังหลินทั้งยังพึมพำกับตัวเอง เงินเหลือไม่มากช่างน่าเจ็บปวด ดูเหมือนข้าจะพบเจอเรื่องบางอย่างมาก่อนและรู้ว่าเงินนั้นสำคัญมากแค่ไหน ขณะที่พึมพำเสี่ยวเอ้อมองหวังหลินและชายวัยกลางคนด้วยความดูถูกเขานำพาทั้งสองไปห้องรับแขกอย่างเกียจคร้าน เขาเจอบัณฑิตแบบหวังหลินมาเยอะบางคนก็ใจกว้างและบางคนก็ยากจนเหมือนหวังหลิน หวังหลินมีนิสัยเรียบง่ายแม้จะสังเกตสีหน้าท่าทางของเสี่ยวเอ้อได้เขาก็ไม่นำมาใส่ใจ ห้องที่ได้รับไม่ได้ใหญ่แต่ก็เหมาะสมกับคนสองคน อย่างไรก็ตามตอนที่เปิดประตูไปพลันมีกลิ่นเหม็นอับออกมาจนหวังหลินต้องขมวดคิ้ว ในฤดูฝนแบบนี้กลิ่นเหม็นอับมิอาจหลีกเลี่ยงได้เว้นแต่จะเป็นโรงเตี๊ยมราคาแพง หลังจากกินอาหารง่ายๆไปสองสามอย่างหวังหลินนอนอยู่บนเตียงมองดูตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะเขาได้ยินเสียงต้าฝูกรนดังลั่น เตียงนอนให้สัมผัสเปียกชื้นและนอนไม่ค่อยสบายหลังจากกลิ้งไปกลิ้งมาพักใหญ่หวังหลินกลับนอนไม่หลับ ดังนั้นจึงลุกขึ้นมาถอนหายใจต้าฝูกรนต่อไปขณะที่หวังหลินนั่งอยู่บนเตียงเขานำหนังสือออกมาและเริ่มอ่านด้วยการใช้ตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะขณะที่อ่านไปสายฟ้าดังลั่นในท้องฟ้าและมีประกายแสงกระพริบวาบสายฟ้าครั้งนี้รุนแรงมากแม้จะฟาดลงมานานแล้วมันก็ยังไม่หายไป เสียงดังสนั่นหวั่นไหวปลุกให้ใครหลายคนในเมืองต้องตื่นขึ้นมา สายลมพัดรุนแรงขึ้นราวกับท้องฟ้าด้านบนจะฉีกขาดสายลมส่งเสียงโหยหวนและพัดใส่พื้นดิน ก้อนโคลนจำนวนมากลอยขึ้นไปในอากาศสายฝนกระหน่ำใส่หน้าต่างบ้านทุกหลังเสียงดังปอแปะออกมาจากประตูในห้องของหวังหลินราวกับสายลมกำลังทะลวงผ่านมา หวังหลินไม่สามารถเพ่งสมาธิอ่านหนังสือได้เขาขมวดคิ้วและเงยหน้า ขณะนั้นหน้าต่างพลันถูกสายลมเปิดอย่างรุนแรงหน้าต่างสองบานเริ่มกระทบกับขอบรอบๆสายลมยังพัดพาน้ำฝนผ่านณประตูมาด้วยตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะมอดดับและห้องมืดสนิทเส้นผมของหวังหลินปลิวไปตามสายลม แม้แต่เสื้อผ้าก็พัดกระพือรุนแรงขณะที่สายลมและสายฝนรุกรานไปในห้อง แม้แต่หนังสือในมือของหวังหลินแทบจะพัดออกไป หวังหลินอุทานและรีบลุกขึ้นเขาเผชิญหน้ากับสายลมและก้าวเข้าไปใกล้หน้าต่างขณะนั้นสายฟ้าดังลั่นกึกก้องราวกับเสียงรุนแรงนี้กำลังออกมาจากหน้าต่างจนทำให้หวังหลินตกตะลึง วินาทีนั้นประกายสายฟ้าหนึ่งสายกระพริบวาบเบื้องหน้าหวังหลินแสงสว่างวาบล้อมรอบเมืองที่กำลังหลับไหล หวังหลินเห็นส่วนหนึ่งของเมืองตกอยู่ในความมืดพอเห็นแบบนี้เขาถึงกับตกตะลึงเขาเห็นวิหกสีขาวที่เคยเจอในความฝันระหว่างทางมาที่นี่วิหกสีขาวบินเป็นวงกลมท่ามกลางสายลมและสายฟ้า ดูเหมือนมันจะรับรู้สายตาของหวังหลินได้วิหกสีขาวมองมาที่หวังหลิน นาทีนั้นสายตาของทั้งสองจึงประสานกัน สายฟ้ารุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมประกายแสงกระพริบวาบไม่หยุดขณะที่ท้องฟ้าแปลบปลาบจากแสงของสายฟ้าความคิดหวังหลินถึงกับดังลั่น เขายังคงอยู่ที่เดิมรู้สึกราวกับความคิดบางส่วนค่อยๆรวมเข้าด้วยกันอยู่ในใจ ความคิดเหล่านั้นค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นเสียงเลือนลางเสียงนั้นเต็มไปด้วยความงุนงงสับสนและเก่าแก่มันดังกึกก้องในใจหวังหลิน เวรกรรมเวรกรรมคืออะไรเวรกรรมมันคือสิ่งใด สายลมพัดเข้าไปในหน้าต่างและตีใส่ร่างหวังหลินอย่างต่อเนื่องเขายืนอยู่ตรงหน้าต่างและให้สายลมกระแทกเข้ามา สายฝนตกลงมาสายฟ้าดังลั่นแสงไฟกระพริบวาบ ในสายตาเขาทุกอย่างในโลกนี้นอกจากวิหกสีขาวตัวนั้นได้เลือนหายไปหมดเจ้าวิหกกระพือปีกและเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงหนึ่งสายพุ่งเข้าหาหวังหลิน มันเข้ามาใกล้ในพริบตาและแล่นไปบนหน้าต่างมันพับปีกและมองหวังหลินอย่างเงียบงัน หวังหลินมองมันอยู่สักพัก แล้วจึงพึมพำเจ้ากำลังพูดกับข้าใช่หรือไม่เวรกรรมมันคืออะไรแววตาหวังหลินผุดความงุนงงสับสน เจ้าวิหกมองมาที่หวังหลินอย่างล้ำลึกก่อนจะบินออกไปนอกหน้าต่างหมูนวลอยู่บนฟ้าไม่กี่ครั้งก่อนจะส่งเสียงร้องและเลือนหายไปในก้อนเมฆสีดำแม้ว่ามันจะจากไปแล้วสายฟ้ายังคงดังอย่างต่อเนื่องยิ่งเสียงดังรุนแรงก็ยิ่งจะขัดความคิดหวังหลิน เขาขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวและชี้นิ้วออกไป เพียงเท่านั้นดวงตาขวากระพริบเป็นสายฟ้าอักขระส่องสว่างสายฟ้าในท้องฟ้าหยุดลงราวกับผู้มีอำนาจสายฟ้าที่เหนือกว่าได้ทำให้มันต้องล่าถอย ราวกับเป็นความต้องการของราชาแห่งสายฟ้าและสามารถควบคุมสายฟ้าได้อย่างไร้ขอบเขต ราวกับมันต้องการให้สายฟ้าถอยสายฟ้าจึงต้องถอย แม้กระทั่งแสงสายฟ้าก็ดูเหมือนจะหายวับไปเพียงแค่เขาชี้นิ้ว แม้กระทั่งสายลมยังสูญสลายไปเบื้องหน้าดัชนีและถูกผลักกลับไปพร้อมกับสายฝน สายฝนนี้ดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณและมันหวาดกลัวยิ่งพริบตาเดียวฝนก็หยุดตกสิ่งที่หยุดเป็นเพียงสายฝนในท้องฟ้าเหนือแคว้นแห่งนี้เท่านั้นภายใต้แรงกดดันเสมือนราชาแห่งสายฟ้าสายฝนทั้งหมดในแคว้นเจ้าดูเหมือนจะหยุดลง สายฟ้าแตกสลายแสงกระจัดกระจายและก้อนเมฆสีดำลาลับไป ในท้องฟ้าในแคว้นเจ้ามีเหล่าเซียนกำลังเหาะเหินซึ่งรวมถึงหวังจัวฉีเฟยแม่นางโจและคนอื่นๆพวกเขากำลังทะยานอยู่ในสายฝนแต่ทั้งหมดตกตะลึงและหวาดกลัว เบื้องหน้าเขาเป็นชายชราผู้หนึ่งชายชรามองกลับไปและมีแววตาตกตะลึงเช่นเดียวกัน กลิ่นอายนี้นี่มันระดับบ่มเพาะแบบไหนกันด้านอีกฝั่งของแคว้นเจ้าลำแสงสองสายปรากฏขึ้นมาตอนที่ก้อนเมฆสีดำแตกสลายไป เผยเป็นหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรีด้านสตรีคือหลิวเหมยใบหน้าซีดเผือดและมองกลับไปด้วยสายตางุนงง สีหน้าของชายถัดจากนางก็เปลี่ยนไปด้วยและแทบอุทานออกมาเสียงดัง รวมถึงในแคว้นเจ้าในเมืองเถิงเซียนเฒ่าขั้นวิญญาณแรกกำเนิดของตระกูลเถิงนามว่าเถิงโฮว่าหยวนกำลังบ่มเพาะฝึกฝน ยามนี้เขาลืมตาขึ้นมาด้วยสายตาเกิดความรู้สึกหวาดกลัวบางอย่างในยอดเขาสำนักเหิงยั่วมีชายชราผู้หนึ่งสวมชุดคลุมสีเขียวกำลังมองไปบนท้องฟ้าและขมวดคิ้วเขาคือฮวงหลงแต่นาทีนี้สีหน้าพลันเคร่งเครียด สองฝ่ามือสร้างผนึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันสั่นเทาและมีโลหิตไหลออกมาจากเล็บมือ ดวงตาเผยแสงสีประหลาดราวกับไม่อยากจะเชื่อ นี่มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ณสถานที่ห่างไกลบนดาวซูซาคุมีสำนักแข็งแกร่งอยู่แห่งหนึ่งสำนักแห่งนี้แข็งแกร่งพอจะกวาดล้างแคว้นระดับห้าได้ทั้งหมดสำนักนี้เต็มไปด้วยดวงวิญญาณและมีเสียงพูดผีดังกึกก้องมองไกลๆมันดูราวกับธงผืนยักษ์มีคนผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณเขาเป็นชายวัยกลางคนและเป็นศิษย์พี่ของตุ้นเทียนข้าหามันไม่เจอข้าทำนายไปแล้วสามสิบเจ็ดครั้งและไม่สำเร็จสักครั้งเดียวหรือว่าสำนักหลอมวิญญาณของข้าจะไม่มีหวังแล้วจริงๆตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ผลแห่งกรรมของสำนักหลอมวิญญาณสองหรือว่าสำนักหลอมวิญญาณของข้าจะไม่มีโอกาสยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้งไม่มีโอกาสอีกต่อไปชายวัยกลางคนดูเหมือนจะบ้าคลั่งและเริ่มหัวเราะทว่าในจังหวะนั้นสีหน้าท่าทางเปลี่ยนแปลงและมองออกไปไกลเอ๋ดวงตาหรี่แคบสองฝ่ามือสร้างผนึกเริ่มทำนายอย่างบ้าคลั่งนี่มันนี่นี่สีหน้าท่าทางเปลี่ยนแปลงกระทันหันเขาใช้พลังชีวิตจำนวนมากและทำนายไปเก้าครั้งแต่ผลลัพธ์ทั้งหมดเก้าครั้งก็เหมือนกันนี่มันไม่อยากจะเชื่อและเป็นผลลัพธ์ที่บ้าบอคอแตกสำหรับเขาอย่างยิ่งขณะขบคิดร่างกายกระพริบวาบและหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาและพุ่งเข้าหาแคว้นเจ้าด้านในเมืองแคว้นเจ้าโลกกลับกลายเป็นสงบสุขบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมหวังหลินยืนอยู่ตรงหน้าต่างและพึมพำเสียงกึกก้องเวรกรรมคืออะไรเวรกรรมค่ำคืนผ่านไปอย่างช้าๆหวังหลินกลับมาที่โต๊ะโดยไม่รู้ตัวและจ้องมองตะเกียงน้ำมันที่มอดดับไปแล้วด้วยความงุนงงสับสนเสียงนั้นยังคงดังอยู่ในใจเขาอย่างต่อเนื่องจนมันแทนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาลืมกระทั่งปิดหน้าต่างตอนนี้ไม่มีสายลมหรือสายฝนอีกแล้วพระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงทอประกายบนผืนแผ่นดินผู้คนตื่นขึ้นด้วยความประหลาดใจเมื่อพบว่าก้อนเมฆที่ห่อหุ้มมาตลอดครึ่งเดือนได้หายไปหมดท้องฟ้าสว่างมองไม่เห็นก้อนเมฆไกลสุดสายตาแสงตะวันค่อยๆสาดส่องไปบนร่างผู้คนและทำให้พวกเขามีชีวิตชีวาอีกครั้งดูเหมือนฤดูร้อนครานี้จะมาเร็วกว่าที่คิดฤดูฝนปีนี้จากไปเร็วเล็กน้อยต้าฝูตื่นขึ้นเช่นกันเขาลูบตาและมองท้องฟ้านอกหน้าต่างพลันยิ้มชี้ออกไปตรงหน้าต่างและเริ่มคำรามเมื่อคืนข้าฝันว่าเพียงแค่ชี้นิ้วสายฟ้าก็หยุดลงห้าห้าข้าทรงพลังอะไรขนาดนั้นฮึมฮึมดูเหมือนข้าไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆความคิดหลายอย่างของหวังหลินถูกซ่อนไว้ในใจเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเขาไม่ได้หลับตลอดคืนแต่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยทว่าเกิดความเจ็บปวดออกมาจากกลางหน้าผากเขาลูบคิ้วและมองต้าฝูหลังจากยิ้มให้จึงรู้สึกมีความสุขไปด้วยเจ้าทรงพลังฝันของเจ้าทำให้พายุสายฟ้าหายไปใช่หรือไม่ต้าฝูตื่นเต้นและรู้สึกภูมิใจมากการเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วการสอบราชการของแคว้นจะจัดขึ้นในอีกห้าวันเหล่าบัณฑิตทั้งหมดที่มาสอบต่างก็รอให้ห้าวันผ่านพ้นไปยามเช้าของวันที่หกท้องฟ้ายังคงแดดจ้า เหล่าบัณฑิตทั้งหมดพุ่งออกมาจากโรงเตี๊ยมหลายแห่งเข้าหาสนามสอบที่แตกต่างกัน ในระหว่างห้าวันนี้หวังหลินไปที่สำนักงานเพื่อยื่นเรื่องและหาตำแหน่งสอบ นอกจากนั้นเขาไม่ได้ออกไปจากโรงเตี๊ยมเลย เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการอ่านหนังสือซึ่งเคร่งเครียดเป็นอย่างยิ่ง หากเขาผ่านข้อสอบก็จะมีรอบถัดไป แต่หากเขาล้มเหลวคงต้องเริ่มตั้งแต่ต้น เขาคงต้องกลับไปที่หมู่บ้านและรออีก สองสาม ปีก่อนจะมีการสอบขึ้นอีกครั้ง หวังหลินไม่ต้องการล้มเหลวเขาไม่สามารถทนเห็นสีหน้าท้อแท้ของท่านพ่อท่านแม่ได้ เขาไม่ต้องการให้ความล้มเหลวของเขาเป็นตัวการทำให้ญาติญาติมองครอบครัวด้วยสายตาปลอบโยนทั้งที่จริงๆเสแสร้งแกล้งทำ ต้าฝูทนทุกข์ตลอดห้าวันนี้เขาเป็นคนกระตือรือร้นมากและออกไปข้างนอกเองขณะที่หวังหลินอ่านหนังสือ เขาเร่ร่อนไปในเมืองและพบเจอผู้คนซึ่งทำให้ได้รู้จักคำว่าขี้เหนียวขึ้นไปอีกในวันที่หกหวังหลินอาบน้ำเสร็จและจุดธูป จากนั้นเปลี่ยนเป็นชุดบัณฑิตสีขาวและถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาสวมกระเป๋าไม้ไผ่และเดินไปหาสนามสอบเขากำลังจะไปสนามสอบที่สามที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองถนนมีชีวิตชีวาและมีร้านรวงเต็มสองข้างถนน ร้านเหล่านี้เปิดขึ้นมาตั้งแต่เช้าเพื่อให้บัณฑิตที่เข้ามาสอบที่นี่สามารถซื้ออาหารกินได้เพียงชำเลืองสายตามองค์มีบัณฑิตหลายคนกำลังพุ่งไปหาสนามสอบพวกเขาเร่งรีบกังวลหรือไม่ก็กระวนกระวาย แม้แต่ตอนที่กินก็เพียงไม่กี่คำก่อนจะกลืนอาหารลงท้องและรีบจากไป หวังหลินสูดหายใจลึกและค่อยๆสงบตัวเองลง หลังจากกินถั่วไปไม่กี่คำเขาก็มาถึงด้านนอกพื้นที่สนามสอบพร้อมกับต้าฝู ที่นี่มีคนอยู่หลายคนแต่ไม่มีเสียงดังเอะอะส่วนใหญ่พวกเขาหลับตานึกถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จดจำมา กรรมการสองคนสวมชุดคลุมมองมาที่เหล่าบัณฑิตเป็นเพราะพวกเขาจึงเกิดบรรยากาศอันทรงเกียรติขึ้นที่นี่ หวังหลินยืนอย่าสงบนิ่งมองไปที่สนามสอบ ต้าฝูมองไปรอบๆแต่ยิ่งมองก็ยิ่งมืดมนขึ้น เขาเห็นผู้ติดตามของคนอื่นๆต่างก็อ่อนเยาว์ยิ่งกว่าเขาเทียบกันแล้วเขาเป็นคนนอกไปโดยปริยาย หลังจากบ่นไม่กี่คำต้าฝูนำถั่วออกมากินไปบ่นไป หลังจากนั้นไม่นานการสอบก็มาถึง เสียงระฆังดังคล้องจองออกมาไกลและดังไปทั่วทั้งเมืองจนกลายเป็นเสียงหนักแน่น นาทีที่ระฆังเริ่มดัง เหล่าบัณฑิตทั้งหมดลืมตาสีหน้าท่าทางเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดบรรยากาศตึงเครียดผุดขึ้นมาอีกครั้ง หนึ่งในกรรมการเอ่ยขึ้นเข้าสู่สนามสอบ หากพบว่ามีใครทำกระดาษจดคำตอบเอาไว้จงทิ้งมันเองซะอย่าให้พบทีหลังและถูกตัดสิทธิ์หลังจากบัณฑิตเริ่มเข้าห้องสอบทุกคนถูกค้นทั่วตัวพอมั่นใจว่าไม่มีกระดาษจดก็จึงยอมให้เข้าไป พอถึงตาของวังหลินเกิดเหตุการณ์เดียวกันหลังจากตรวจสอบกระเป๋าไม้ไผ่แล้วจึงยอมให้เข้าไป ต้าฝูโบกไม้โบกมือให้หวังหลินและเริ่มร้องคำราม กระทั่งคนรอบๆขมวดคิ้วใส่เขาและมองด้วยความดูถูกเขาก็ไม่สนใจ หวังหลินยิ้มและโบกมือให้ต้าฝูด้านนอกก่อนจะมุ่งหน้าเข้าไป หลังจากเจอที่นั่งชื่อตัวเองหวังหลินนั่งอย่างสงบและให้ความสนใจกับกรรมการคุมสอบ เมื่อเหล่าบัณฑิตทั้งหมดนั่งลงพวกเขาหันมาที่การสอบและเริ่มเพ่งสมาธิ ยามที่กรรมการคุมสอบนำกระดาษข้อสอบปิดผนึกออกมาเท่านั้นเสียงการเขียนก็เริ่มดังไปทั่วห้อง หวังหลินยกพู่กันหมึกอย่างใจจดใจจ่อไปที่กระดาษเปล่าเบื้องหน้าเขาไม่ได้มานานแล้วการสอบดำเนินไปตลอดทั้งวันทำให้ผู้คนมีเวลาคิดอีกเยอะ มีคนที่ทำสมาธิเหมือนหวังหลินที่รวบรวมความคิดของตัวเองและเริ่มเขียน ไม่นานหวังหลินก็เป็นคนเดียวที่ยังขบคิด หัวข้อการสอบครั้งนี้คือภาพวาดเป็นภาพวาดที่เรียบง่ายมากมีภูเขาหนึ่งแห่งที่มีต้นไม้หนึ่งต้นบนยอด ดูเหมือนจะมีสายลมทำให้ต้นไม้สั่นไหวได้มีภาพร่างสองสามอย่างอยู่ใต้ภูเขาดูเหมือนจะมีตระกูลหนึ่งปกป้องภูเขาลูกนี้เอาไว้ เจตนาของการวาดนี้ชัดเจนมากโดยพื้นฐานแล้วมันหมายถึงความสามารถของแกนนำสำคัญ เหล่าบัณฑิตทั้งหมดรู้เรื่องนี้ดีและเรียงความทั้งหมดที่เขียนไปก็เกี่ยวข้องกันทำนองนี้ อย่างไรก็ตามตอนที่หวังหลินเห็นภาพวาดเสียงจากเมื่อห้าวันก่อนปรากฏขึ้นอีกครั้ง เวรกรรมมันคือสิ่งใดเวรกรรม เวลาผ่านไปอย่างช้าช้าพริบตาเดียวก็เป็นยามบ่าย บางคนเขียนเสร็จไปแล้วต่างก็ยกกระดาษขึ้นและเป่าให้น้ำหมึกแห้ง สีหน้าแต่ละคนเต็มไปด้วยความสุขพลางส่ายศีรษะและเริ่มทำสมาธิ มีเพียงหวังหลินที่ยังนั่งเงียบๆด้วยสายตางนองงอและยังไม่เขียนอะไรเลยของแบบนี้หาได้ยากและกรรมการคุมสอบก็อดไม่ได้ที่จะให้ความสนใจหวังหลิน มีคนค่อยๆออกไปจากสนามสอบกันแล้ว บางคนภูมิใจและบางคนก็ดูหดหู่พวกเขาจากไปตัวคนเดียวหรือไม่ก็มีคนติดตาม พระอาทิตย์เริ่มตกลงและห้องสอบก็เริ่มมืดมีเวลาเหลือไม่มากนักคงสักครึ่งชั่วโมง บัณฑิตคนสุดท้ายนอกจากหวังหลินลุกขึ้นพร้อมกับถอนหายใจเขามองหวังหลินและส่ายศีรษะก่อนจะจากไป หากเจ้าทำไม่ได้ก็ไปเร็วๆเถอะอย่าเสียเวลากรรมการคุมสอบขมวดคิ้วพลางเดินไปข้างหวังหลินและเคาะที่โต๊ะ หวังหลินไม่ได้มองขึ้นไปแต่หลับตาอยู่ครู่ต่อมาเขาลืมตาและเติมน้ำหมึกไปที่พู่กัน ดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าและเริ่มเขียนใส่กระดาษอย่างรวดเร็ว เวรกรรมคืออะไรข้าเห็นบ้านไม้แต่ภูเขาลูกนี้ไม่มีไม้ดังนั้นข้าจึงปลูกต้นไม้นี้ไว้อย่างโดดเดี่ยว ระหว่างอาทิตย์ทอแสงข้าเก็บเกี่ยวกิ่งไม้ระหว่างวันข้าเก็บเกี่ยวเนื้อไม้และระหว่างอาทิตย์ตกข้าเก็บเกี่ยวรากหวังหลินดูเหมือนจะหลงลืมว่าเกิดอะไรขึ้นรอบด้านโดยมีเสียงเก่าแก่ดังกึกก้องอยู่ในหัวเขาเขียนความคิดของตัวเองลงไปและเต็มไปด้วยคำถาม เอ๋กรรมการคุมสอบยืนอยู่ข้างๆหวังหลินมองดูกระดาษใบนี้เขาตกตะลึงก่อนจะมองใกล้ๆไม่นานก็มีกรรมการอีกคนสนใจและเข้ามาดู บางคนชำเลืองมองอย่างเย้ยหยันและจากไปไม่นานกรรมการที่เหลือทั้งหมดก็ส่ายหัวและเดินออกไป เวรกรรมคืออะไรปลูกต้นไม้คือเหตุแห่งเวรกรรมและเก็บเกี่ยวต้นไม้คือผลแห่งเวรกรรม วันที่บ้านไม้ก่อตัวขึ้นมามันก็กลายเป็นวัฏจักรแห่งเวรกรรมไปด้วย หวังหลินวางพู่กันและมองอย่างล้ำลึกประกายเจิดจ้าในแววตาพลันหายไปและถูกแทนที่ด้วยความสับสนเขาถอนหายใจก่อนจะคำนับฝ่ามือให้กรรมการคุมสอบอาวุโสคนสุดท้ายจากนั้นเก็บของและออกไปจากสนามสอบ หลังจากไปกรรมการคุมสอบอาวุโสพลันหยิบกระดาษของหวังหลินขึ้นมาอ่านอย่างละเอียดอีกครั้ง ดูเหมือนเขาจะตกอยู่ในภวังค์และเกิดปัญญาบางอย่างเขาจำชื่อบนกระดาษของหวังหลินเอาไว้ความเข้าใจอันล้ำลึกในเวรกรรมสามารถออกมาจากวัยเยาว์ได้หรือคนผู้นี้อาจจะไม่กลายเป็นแกนนำสำคัญแต่เขาจะได้กลายเป็นมหาบัณฑิตกรรมการคุมสอบอาวุโสขบคิดอยู่นานก่อนจะวงกลมในชื่อของหวังหลิน หวังหลินเดินออกจากสนามสอบกระทุ้งต้าฝูที่รอมาตลอดวันและพิงต้นไม้จนหลับไป เขายิ้มและกำลังจะปลุกแต่ทว่าโลกพลันมืดขึ้นก่อนดูเหมือนจะมีเสียงโหยหวนน่ากลัวและความมืดเข้าครอบคลุมหวังหลินกับต้าฝูให้แยกออกมาจากเมืองชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีดำก้าวเดินออกมาจากสายลมทมิฬ กลิ่นไอเย็นเยียบเต็มไปทั่วร่างกายพลางมองดูหวังหลินข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าเจ้าเพียงต้องตอบคำถามเท่านั้น เขาคือศิษย์พี่ของตุ้นเทียนแห่งสำนักหลอมวิญญาณ บัณฑิตส่วนใหญ่ทั้งหมดในแคว้นแห่งนี้ได้เจอเขาและโดนถามคำถามเดียวกัน จากนั้นเขาก็ลบความทรงจำไปด้วยความผิดหวังและค้นหาคนถัดไป